ในลำดับต่อไป ไปยังลานพระค่ะ เพื่อไหว้พระเป็นวันสิริมงคลขอเรียนเชิญค่ะ ที่แบบสดใสหน่อยๆค่ะสีแสดๆหน่อยๆเพื่อไม่ให้ภาพมืดเกินไป ก่อนวาดเนี่ยก็ต้องเราก็ทำเกี่ยวกับแบบนี้เลยค่ะเหมือนภาพแรกของหนูเนี่ยหนูได้เล่าเกี่ยวกับครอบครัวว่าเรื่องของโรงเรียนค่ะวิธีการเล่นค่ะ สมหนังสือเล่มเล็กเลยแล้วก็ได้มีคนได้ซื้อไปด้วยค่ะแล้วก็ได้ใช่ค่ะใช่เรื่องเดียวกันเลยเพราะว่าหนูได้ทำค่ะ แล้วเราอ่ะการชักพระบ้านเราค่ะได้ทำเป็น2เรื่องตั้งแต่ว่ามันมีความแตกต่างยังไงบ้างได้ปรับปรุงแล้วก็ได้มีค่ะมีเกี่ยวกับการทำแคนว่าค่ะแล้วก็ สวรสหน้าโรงเรียนค่ะอยู่ตรงนี้ใกล้ เหลือค่ะได้มอบ สิ่งของอุปโภคบริเรียนเนี่ย พี่ๆนักเรียนของเราเนี่ยได้นำเกี่ยวกับปานน้ำป่าไหลหลากแล้วก็ดินถล่มที่บริเวณแล้วก็ข้าวสาร อะไรแบบนี้ค่ะใช่แล้วแข่งขันวิชาเกี่ยวกับศิลปะหัตถกรรมไป ร่วมให้กำลังใจน้องๆที่ห้องต่างๆค่ะที่เกี่ยวกับ โอเคค่ะรับรองการประชุมค่ะ 100%ค่ะครบทุกคนแล้วค่ะในนี้แล้วก็ได้ไปช่วยเหลือโรงเรียนค่ะใช่
เรียนท่านประธานที่เคารพดิฉัน มาค่ะ ส่งผลให้โรงเรียนของเราสะอาดน่าอยู่ และยังทำให้
ก็ได้ไปสมัครจิตอาสาครบ 100% ครบทุกคนแล้วค่ะก็เป็น ให้ความสาค่ะก็ขอเรียนเชิญเข้าห้องประชุมเลยค่ะขอเรียนเชิญค่ะ ปิติและเป็นเกียรติอย่างแท้จริงยินดียิ่ง มาพบพานเสริมส่งไปพัฒนาบ้านเกิดตน ครูอาจารย์พ่อแม่คณะกรรมการและคณะกรรมการการประเมินคัดเลือกนักเรียน ประถมศึกษายะลาเขต 3ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะดิฉันวิทยา 94 บ้านบ่อน้ำร้อนรู้สึกเป็นเกียรติและดีใจอย่างยิ่งครั้งนี้ ในโอกาสนี้หน้าที่ ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมการจัดอย่างเป็นระบบ โดยมุ่งเน้นพัฒนาคุณภาพของ
ไทยหรือมีนักเรียนนะครับที่มีความสามารถมีความโดดเด่นนะครับก็จากประเทศไทยก็ถือว่าเป็นรางวัลอันเกียรติยศแล้วก็จะติดตัวน้องไปแล้วก็ไป ในวันนี้ก็ต้องขอบคุณท่านประธานทุกท่านครับด้วยความยินดียิ่งครับสวัสดีครับ
ขอขอบ
เรียนประธานคณะกรรมการประเมินนะครับ กรรมการทุกท่าน ท่านผอ.เขต แล้วก็เป็นประธานคณะกรรมการสถานศึกษานะครับ แล้วก็เป็นผู้ใหญ่บ้านด้วยนะครับ ที่เบื้องต้นนะครับก็ได้ก็อาจจะไม่ได้ผมก็ไม่ได้รู้จัก แล้วก็การพูดการนำเสนอนะครับ ก็ถือว่า ผมยังรู้สึกตื่นเต้นนะครับ น้องก็คือเขาเรียก
ก็ให้คะแนนไม่สูง นะครับเป็นการได้เปรียบเสียเปรียบนะครับ พอเพียงนะครับ ของในหลวงร.9ในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็
Gentlemen,
ด้าน
I would like to introduce myself. My name is Piyanet Kwanjai.
โอเคน้องอ่านแล้ว มันมีสิ่งหนึ่งที่น้องนาเดียเขียนมาคือเรื่องพี่ชายนะครับนะ แล้วตอนนี้พี่ชายหนูทำอะไรอยู่
ทำ
ทำสวนแล้วก็ก่อสร้างอยู่ใช่ไหมครับ
สวนทุเรียน ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคแล้วก็ทำให้หนูได้
ศาสตร์ค่ะอย่างเช่นการกรองน้ำโดยใช้วัตถุโบราณค่ะใช่
เขตนะคะแล้วก็ประธานคณะกรรมการสถานศึกษา มุ่ง มั่น แล้วก็ มั่นใจของปิยเนตรใสร่าเริงน่าจะเป็นคนตลกด้วยคิดว่าแล้วก็ดูบุคลิกภาพอัตลักษณ์ก็คือการทำหนังสือเล่มเล็กเลยนะคะแล้วก็คอนเทนต์ต่างๆจะถามว่าแรง